สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ มาเดินตลาดลาวอีกแล้วนะครับผม พามาเบิ่งคนครับหลาย เบิ่งคนเบิ่งของนะครับผม วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ คนค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ไม่มีฝนครับ
ขายจ้าขายซาวเดียว คนเลี้ยงไปใหญ่เลี้ยงเอาเลยจ้า ตามสบายเลยจ้า
เนี่ยครับบรรยากาศ เบิ่งติ๊บข้าวครับผม โอ้ เขาเจ้ารุมหยังกันครับมะเขือ อ้าโต โอ้ มะเขือ
ตั้งไว้ง่ายเลย
อืม นี่ครับ ขนม โอ้ ไก่ทอด เขาเจ้าซื้อผ้าซิ่นกันครับ อืม ปลาพี่น้อง ปลาสดๆเลยครับ ซื้อหอยปังเด้อครับ โอ้ย โตบักใหญ่หนึ่ง ของบ้านเราบ่
ของบ้านเฮาของห้วยแคนนี่
โอ้ สุดยอดครับสุดยอด
ขาย
นี่ครับ
มันก็มีเป็นหม้องเป็นหม้อง
บ่แม่นว่าสิหาได้ง่ายง่ายเนาะ นี่ก็ปูเด้อครับ หอยปังนะครับ โลละเก้าสิบ อันนี้โลละเจ็ดสิบนะครับ รุ่นน้อยนะครับ อันนี้ก็เจ็ดสิบเหมือนกัน อันนั้นเป็นหอยปัง หอยโข่งเนาะ อืม
หอยโข่งอันนี้เชอรี่นี่ผลมัน
<laughs> อา หอยปังพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ หาเบิ่งยากเนาะ ปูนาครับ บรรยากาศตลาด นัดไทยลาววันจันทร์คนหลายครับ นี่ฝนบ่ตกพร้อมแล้วครับผม โอเค ขอบคุณครับ หมักบัวก็มี เบิ่งปลาปลาสดครับ ปลาสด ปลาแดกปลาร้าครับผม อุ้ยแต่สะอ่อนว่ะ นี่ครับผักพายก็มีเด้อนะครับ
ไข่เด้อไข่เด้อ
ไข่ครับ มะพร้าว นี่ครับชิ้นงามๆครับผม ไป กระปุ้น กระปุ้นแห้งครับผมเป็นกระสอบกระสอบเลยนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งข้าวจี่ครับ ข้าวจี่ข้าวจี่ เอาซื้อขนม ทาร์ตไข่สิบบาท
ไข่สิบบาท
ซื้อไปฝากลูกสาวนะครับ เจ้านี้อร่อยมาก <laughs> นี่ครับ ลูกสาวสั่งตลอดเข้าไปโรงเรียนนะครับ ขอบคุณครับ ทะเล ถึงร้านขายผักครับผม สไตล์มาทางนี้ครับปลาส้ม อ๋อโถพี่น้อง มีทุกราคายี่สิบก็มีนะครับ โอ้ ระวังด้วยนะครับมาตรงนี้ครับ ถนนถนนทะลุ หนึ่ง <laughs> นี่ครับ เงินโชคเงินโชค <laughs> ไป วันใหญ่กระเป๋าแค้น อืมรังผึ้ง ตะกร้าสวยๆเนาะ เกลี้ยงพี่น้อง ผ้าใบผ้าม่านครับ ดูตรงนี้เขาดูอะไรกัน มีปลาหลดก็มีนะครับ
ซื้ออยู่ทางในแปดสิบ
นี่ ปลาหลดครับ
ตัวใหญ่นะ
กล้วยก็มีครับ คุณยายขายข้าว ตลาดลาวนะครับมื้อนี้ นะพอสมมาพาควรนะครับผม จะพา เอฟ ซี กลับละบัดนี้ ที่จอดรถครับเป็นแฟลตตำรวจนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ